วันนี้เราอยู่กันที่เอ็มหมูกะทะพี่น้อง เนื้อย่างครับบุฟเฟ่ร้อยหกสิบเก้าบาทรวมน้ำมันพ่อผู้สาวเอ้ยใจบ่แม่นเว้ยมานำกันอยู่ผู้สาวจังไดเพิ่นว่าเขามาในร้านครับคนก็บ่ค่อยหลายเพราะว่าเฮาเพิ่งมาฮอดมาแต่เว้นนี่ของกินครับผมเนื้อหลายๆอย่างมีหลากหลายแนวให้เลือกสรรครับนี่ครับพี่น้องผู้ใดมักหมูบดเพิ่นก็มีให้นี่ขาดบ่ได้หมูสามชั้นทำการตักเลยให้เจ้เล่าเป็นคนตักมันหมูก็มี แล้วก็มีแฮมนะพี่น้อง หมูยออุบลก็มีจ้ะนี่แล้วก็ปูอัดปูอัดแล้วก็อ่าหมึกกรอบบักลุงนี่น้ำจิ้มมีสองสูตรครับผู้ใดอยากเพิ่มความจี๊ดจ๊าดพริกกระเทียมก็มีให้นี่เป็นมุมของผักสาหร่ายก็มีทั้งแบบสดและแบบอบแห้งนะครับมีผักตามภาษาร้านเนื้อย่างแล้วครับผักมีหลากหลายแนวนี่ครับถั่วงอกก็มีตักเลยเจ้วุ้นเส้นเอาไปนำเนี่ยเห็ดก็มีพร้อมข้าวโพดก็มีโอ้สุดยอดมาม่าก็มีพี่น้องนี่ครับโซนของส้มตำก็มีให้ผู้ใดมักกินส้มตำก็มาตำได้เฟรนช์ฟรายกับลูกชิ้นนี่ก็มีครับแต่ว่าต้องทอดเอาเองเด้อครับเพิ่นบ่มีบริการทอดให้ก็ดีครับมันจังสิบ่เหี่ยวโซนของน้ำก็จะประมาณนี้ครับผมน้ำก็มีให้เลือกครับแล้วแต่มักผู้ใดมักกินน้ำอัดลมน้ำหวานหรือว่าจะเป็นน้ำเปล่าเพิ่นก็มีให้ของหวานก็มีครับสิเป็นของโซนน้ำแข็งใสพี่น้องแล้วก็เป็นไอศครีมไอติมนี่ของโปรดบักลุงเพิ่นนี่ครับป้ายร้านเอ็มก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ว่าเซาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเพิ่นมีแต่เนื้อย่างเด้อคนละร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะจ๊ะนี่ลูกค้าเพิ่นเริ่มเข้าแล้วมาหอนแม่แล้วก็เอาเตามาให้มาละลูกเตานี่เด้อนี่เอ้านี่เตาไฟร้อนๆแห้งๆแล้วว่านี่คนนะแล้วบริการดีครับผมเตาไฟมาถึงแล้วน้ำจิ้มนี่ที่เฮาไปตักมาเมื่อกี้นี่ครับก็ใส่พริกกระเทียมเสริมเข้าไปจักหน้อยนึงนี่ครับเฮาไปตักมาก็สิประมาณนี้เดี๋ยวมีหยังเพิ่มเติมก็สิไปตักอีกข้างเตาเลยเอื้อยเอานี่ตั้งเตาแล้วเติมน้ำซุปรสชาติกลมกล่อมที่สุดของร้านลงไปเติมลงไปนี่แล้วพุ่นมันลอยทายกันโอ้ยบอกพี่มาทายพี่แน่คนนะเฮ้ยมึงคุยกับผู้สาวบ่บ่เขามากับผัวอยู่บักกันนี่เนี่ยลูกชิ้นเดี๋ยวที่ทอดสู้กินข้างๆลูกชิ้นก็เป็นเจแล้วตำบักหุ่งบัดเนี่ยตำเข้าไปโอ้ผงชูรสขึ้นหลายแท้เนาะสะพ่อแม่นดอกเจ้าหัวปวกโอ้ย <laughs> เอาสูตรเพิ่นได้การของเพิ่นอยู่ได้ตำแต่ละเทื่อนี่อ้าวผมก็สิทอดลูกชิ้นท้าบัดที่นี่เนี่ยลูกชิ้นแล้วก็ตำบักหุ่งข้างๆกันใส่ใส่ตำจัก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 ก็แซ่บบ่น้อกูเทื่อกินก็แซ่บอยู่เด้แต่ว่าเทื่อนี่บ่ฮู้บ่บ่การันตีว่าซั่นเอาวาดติโทปลาแดกเซาคือใส่หลายแถแบ่งให้ผู้อื่นเพิ่นใส่นำแหน่มันละมาจังนัวเพิ่นว่าใส่น้ำปลาไปพร้อมบักหลายบัดนี้เอาปาดบักนาวไอ้มีดบ่เข้าไอ้ไอ้เนาะ นี่ลูกชิ้นใกล้สิสุกแล้วพี่น้องกรอบๆหอมๆเคี่ยจักหน่อยนึงให้มันทั่วๆกัน เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้สุกแล้วผมก็สิตักมันขึ้นมาใส่จานภาชนะของเราใส่แล้วก็สิเอาไปราดน้ำจิ้มคุณนะโอ้ยหอมตำดังที่ได้พี่น้องแซ่บครับแซ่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 บลูกชิ้นนี่ของโปรดผมเลยนี่ตักน้ำจิ้มสูตรเด็ดโอ้น้ำจิ้มว่าซั่นน้ำจิ้มน้ำจิ้มสูตรเด็ดนี่น้ำจิ้มบักขามเปียกโอ้น้ำจิ้มบักขามเปียกน้ำจิ้มน้ำจิ้มอยู่เรื่อยๆเลยไปกินเบิ่งพี่น้องเนี่ยแล้วละตำบักหุ่งเยี่ยมเพิ่นวะตักใส่จานเอาตักเข้าไปตักเอาให้เบิดน้ำนัวๆตักเบิดเลยเอ้ยเออโอ้ยสีสันแหมเป็นตาเขามาจ้ำแท้ล่ะเป็นตาแซ่บให้โอ้ซิมเบิ่งแหน่เด้อซิมเบิ่งมันสิแซ่บบ่ซิมได้บ่ซิมโลดแล้วเอาบักเขือเทศตอนใหญ่ๆยัดเข้าไปอืมแซ่บเพิ่นว่ามาฮอดพระเอกของเฮาแล้วนี่หมูกระทะเฮาไอ้มันร้อนไว้ไอ้เอาไปล้วนก่อนแล้วก็เอาขึ้นย่างนี่พี่น้องขึ้นย่างหอมๆกินเตะดังชวนรับประทานเติมด้วยหมูหมูบดแล้วก็ปลาหมึกใส่ลงไปแล้วผมสิมาซิมลูกชิ้นเบิ่งก่อนพี่น้องไอ้มันก็คีบยากแท้ละเอ้าซิมไปครับโอ้น้ำจิ้มใส่ได้เลยครับแซ่บครับนี่กินอีกอันนึงแซ่บเลยครับกลมกล่อมหมูสิสุกละไปหิวแล้วพริกก่อนจักข้าวให้มันสุกบ่ทันได้กินเนื้อย่างแล้วใส่ไอติมก่อนละทางนี้เอายัดเข้าไปเป็นจังไดเออแซ่บแซ่บเดี๋ยวเย็นเนาะไอติมนี่ก็สิเย็นตัวเนาะพริกอีกรอบนึงพริกมือหันได้หมูตอนมือหันนั่นเอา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 สิได้กินบ่เนาะเอานี่กินผักไปก่อนหิวพี่น้องหิวแห้งนี่พริกไปพริกมาแล้วยามใดสิได้กินพริกอยู่หันละบ่แล้วจักเที่ยดอกเอาแน่เจ้ยแดนไผแดนมันตัวกินเนื้อย่างบ่จักบ่แดนไผแดนมันสิมาแย่งกันอยู่ไอ้เนาะบ่ได้บ่ได้จุ่ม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 เข้าไปแล้วแล้วใส่เลยน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเพิ่นมีสองสูตรหวานกับเปรี้ยวพี่น้องผู้ใดสิสมกันกินก็ได้ครับแซ่บคือกันนี่ยัดเข้าไปเอ้ยเป็นไดเจ้สุดยอดว่าซั่นเอาลุงลุงซิมให้พี่น้องเบิ่งแหน่ไอ้มันบ่ทันสุกเว้ยก็เอาตัวมันสุกตัวเนาะหมอนี่โอ้ยนี่เอาน้ำจิ้มนี่อ่าเห็นแล้วละสองอันเนาะเอาจังไดต่อจุ่มตัวนี้เด้อพี่น้องว่าซั่นจุ่มแล้วปึ๊บข่อยก็สิจุ่มตัวนี้เพื่อหยังวะให้มันเข้ากันแหมเพิ่นว่าเอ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 ามึงคือผสมกันสั่นบ่โอ้ยฮ้อนๆแต่ว่าแซ่บอยู่แซ่บแซ่บเอาอีกเบิ่งจักคำเบิ่งดูปลาหมึกเอาจุ่มอีกนี่เออเอาเฒ่าว้ายบ่ให้กินดอกเอาโอ้ยเนาะหากินหัวมึงหยอกกันอยู่หั่นล่ะโอ้ย